ไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าพื้นที่ดั้งเดิมและกรุงเทพถูกก่อตั้งเมื่อไหร่แต่หลักฐานเก่าแก่ที่สุดคือช่วงศตวรรษที่ 15 ครับหรือในสมัยอยุธยาช่วงสมเด็จพระชัยราชาแต่ณเวลานั้นครับยังไม่ได้เรียกว่ากรุงเทพครับแต่เรียกว่าบางกอกหรือบางมะกอกแทนซึ่งก็มีการถกเถียงกันอยู่นะครับว่าคำว่าบางกอกเนี่ยมาจากการที่มีต้นมะกอกอยู่เยอะหรือเรียกว่าบางเกาะครับเนื่องจากสมัยนั้นมีให้ขุดคลองเชื่อมไปอยุธยาอยู่เยอะครับจนพื้นที่ของกรุงเทพเป็นเหมือนเกาะอยู่เต็มไปหมดซึ่งหลักฐานของกรุงเทพในช่วงนี้ก็น้อยมากๆครับมีเพียงบันทึกของนักสำรวจชาวต่างชาติอยู่เพียงไม่กี่ฉบับที่บันทึกเอาไว้แต่ก็มีบันทึกว่าผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณกรุงเทพเนี่ยครับก็มีทั้งชาวมอญและชาวฝรั่งเศสครับเนื่องจากบริเวณนี้เป็นปากน้ำและท่าจอดเรือสินค้าซึ่งพอเวลาผ่านไปครับก็มีผู้คนเข้าไปตั้งรกรากเพิ่มขึ้นครับจนตั้งเป็นหัวเมืองในสมัยพระนารายณ์และเรียกหัวเมืองนี้ว่าหัวเมืองบางกอกหรือเมืองธนบุรีศรีมหาสมุทรก่อนพระเจ้าตากสินจะสถาปนาหัวเมืองธนบุรีแห่งนี้เป็นเมืองหลวงในภายหลังครับหลังจากพระเจ้าตากสินสวรรคตนะครับสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือรัชกาลที่1ครับก็โปรดให้มีการย้ายเมืองหลวงเกิดขึ้นอีกครั้งครับในวันที่ 21 เมษายน พ.ศ. 2325 ซึ่งก็ไม่ได้ย้ายไปไหนไกลครับแค่ข้ามฝั่งแม่น้ำมาเท่านั้นเองทำให้ทั้งสองฝั่งก็ยังมีผู้คนอาศัยอยู่จนเราเรียกทั้งสองฝั่งว่าฝั่งพระนครและฝั่งธนกันแบบนี้นี่แหละครับซึ่งภายหลังก็มีการตั้งธนบุรีเป็นจังหวัดด้วยนะครับและยกเลิกไปในท้ายที่สุดส่วนสาเหตุการเลือกกรุงเทพเป็นเมืองหลวงนะครับเพราะร.1ได้มองว่านี่คือชัยภูมิที่ดีในการรับศึกสงครามครับเนื่องจากมีแม่น้ำขวางอยู่อีกทั้งยังมีพื้นที่อุดมสมบูรณ์ครับและน่าจะเป็นเมืองท่าที่อยู่ติดปากแม่น้ำและอ่าวไทยเหมาะจะเป็นแหล่งค้าขายเอามากๆนั่นเองครับ